ใครตอบสมุทรสาครบ้างยกมือเออสมุทรสาคร ต่อไป พระตำหนักเขาวัง พระตำหนักเขาวัง
ทำไมกล้องสวยยังวะ
เพชรบุรี เพชรบุรี นะ
เชื่อกล้องโคตรสวยอะ
นะ
กล้องสวยจัดอะ
โอเค
ปีเตอร์ยัง
อู่ข้าวอู่น้ำ
เชื่อเครื่องโคตรสวยอะ
พระนครศรีอยุธยาบางระจัน สิงห์บุรีสี่แยกอินโดจีน พิษณุโลกนะไปเหนือไปใต้ไปตะวันออกตะวันตกได้ ใต้สุดในสยาม ยะลาเบตงยะลา บ้านเชียงอุดรธานีทะเลเวก กระบี่พลิกด้านหลังพลิกด้านหลังนะ ยี่สิบสาม เมืองปากน้ำท่าจีนสมุทร
ในบุญเรียนเก่งไม่เหรอ
สาคร แต่ถ้าถามว่าปากแม่น้ำเจ้าพระยาต้องสมุทรปรา
เก่งไม่ได้เกรดสี่ไม่เหรอ
การปราบพันไหมเวทลายเดิน
ไอ้อัดอะไรมึงอะ
อ่า จังหวัดที่มีชื่อพยางค์เดียวตอบ
อันนี้ใครวะ เสือกเฮียไปนั่ง
เออ จังหวัดที่มีคำว่านคร เออ กรุงเทพมหานครก็ได้นะ เออ นครราชสีมาเออนครนายกใช่หมดเลย